ทำธุรกิจมาเป็น สิบ ปีทำไมถึงเจอภาษีย้อนหลัง นี่เป็นสิ่งที่อะค่ะนักธุรกิจหลายๆคนเจ้าของกิจการหลายๆคนเจออยู่ณขณะนี้ ก็เพราะว่าค่ะที่ผ่านมาเจ้าของจะไว้ใจสำนักงานบัญชีไว้ใจคนทำบัญชีก็คิดว่าเอ้ยวันนี้ที่เขาทำให้อ่ะมันโอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่เกิดปัญหานะ เพราะว่าสรรพากรยังไม่ได้เข้ามาตรวจสอบในกิจการ แล้ววันใดวันหนึ่งอะค่ะสรรพากรเข้ามาตรวจสอบย้อนหลังในกิจการ ปรากฏว่าค่ะสิ่งที่เรานำมาใช้อะค่ะมันไม่ถูกต้อง บางครั้งอะค่ะมีเรื่องของใบกำกับภาษีอะค่ะซึ่งเป็นบิลใบกำกับภาษีปลอมนำมาในเรื่องของการเครดิตภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากร พอตรวจสอบหนึ่งใบปุ๊บ มันก็จะไปใบถัดไปถัดไปถัดไป ปรากฏว่าเวลาที่สรรพากรเข้ามาตรวจสอบ ได้พบว่ากิจการนะคะใช้บิลใบกำกับภาษีปลอมมากถึง ห้าสิบ ล้าน พอเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น step ต่อมาก็คือ ห้าสิบ ล้านที่นำมาใช้ไม่ถูกต้องเจอบวกกับทางภาษี แค่เรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะ ห้าสิบ ล้านที่นำมาใช้ผิดเจอบวกกับทางภาษี เราก็ต้องเสียภาษีให้กับสรรพากรเพิ่มมาอีก สิบ ล้าน แต่มันไม่จบแค่ สิบ ล้านนะ ในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล เราจะเจอเรื่องของเบี้ยปรับสองเท่าอีก จากสิ่งที่เราเอามาใช้ไม่ถูกต้อง จาก สิบ ล้านก็งอกมาอีกเป็น ยี่สิบ ล้าน รวมไปเสร็จแล้ว สามสิบ กว่าล้านแล้วนะ แล้วตัวภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะที่เรามาใช้โดยที่เราไม่มีสิทธิ์ใช้ เราก็จะเจอบวกกลับอีก ห้าสิบ ล้าน เจอเบี้ยปรับอีก สอง เท่า เงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนับแต่วันที่เราใช้ผิด และสำหรับนะคะใบกำกับภาษีที่เราทำมาใช้เครดิตภาษีไม่ถูกต้อง ห้าสิบ ล้านนะคะ เราจะเจอบวกกลับไม่พอนะคะ เราจะต้องเสียภาษี VAT อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับสรรพากรเป็นเงินอีก สามล้านห้า แต่ สามล้านห้า ไม่จบแค่ สามล้านห้า นะ เพราะจะเจอเบี้ยปรับอีก สอง เท่าอะค่ะ เพิ่มมาอีก เจ็ด ล้าน เงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอะคือเวลาที่เราเจอการตรวจสอบอะค่ะ มันจะมาพร้อมกับเบี้ยปรับและเงินเพิ่มมหาศาล ไอ้นี่ค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ค่ะ พี่นวลถึงต้องทำคอร์สเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณ เพราะว่ามันจะได้ทำให้เราอะค่ะ รู้ว่า อ๋อ แบบนี้ไม่ถูกเราจะได้ไม่ทำ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้กิจการต้องมานั่งเสียภาษีแพงๆจากความไม่รู้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษ เพราะว่าในเรื่องของบิลในเรื่องของใบกำกับภาษีอะค่ะ หนึ่งบิลใบกำกับภาษีปลอมนะคะ ที่นำมาใช้ไม่ถูกต้องอะค่ะ มันมีทั้งเรื่องของทางแพ่งนะ แต่ปัญหาคือมันมีเรื่องของคดีอาญาซ่อนอยู่ในนั้นด้วย หนึ่งบิลนะคะ มีโทษจำคุก สาม เดือนถึง เจ็ด ปี และพี่นวลก็เชื่อนะคะว่าความรู้จะทำให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจอะค่ะ รอดปลอดภัยในการทำธุรกิจแบบถูกต้อง ถูกวิธีและถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สนใจทักทีมงานได้เลยค่ะ เพื่อรับราคาพิเศษนะคะ จำไว้ อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ